คนหนึ่งที่เคยไปอยู่ประเทศไทย เคยไปทำงานที่ประเทศไทย แล้วมีคนไทยที่รู้จักค่อนข้างจะเยอะ ภาพแบบเนี้ยเห็นแล้วคือบอกตรงๆว่ารับไม่ได้ ใช้พื้นที่ตรงนี้พูดในฐานะของมนุษย์คนหนึ่ง การทำสงครามระหว่างสองประเทศ มันกำลังกลายเป็นสิ่งที่มีอินฟลูบางคน ฉวยโอกาสพวกนี้แล้วเอาการตายของทหารกัมพูชามาทำเป็นคอนเทนต์ เอาความเจ็บปวดของคนทั้งสองฝ่าย ที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดสงครามครั้งนี้เอามาทำคอนเทนต์ เป็นการสะสมแต้มของทหารกัมพูชา เหมือนเหมือนดีใจเหมือนชอบใจในการทำสงครามมากๆ ทั้งที่จริงตัวเองก็ไม่ใช่ทหารอยู่แนวหน้าที่ออกไปรบ
ไม่ต้องทำมาเป็นพูดสวยหรูว่าที่ผ่านมาเคยอยู่เมืองไทยนั่นนี่แล้วแบบว่ามีคนไทยรู้จักเยอะแยะที่ผ่านมาตอบคำถามข้อแรกก็ได้ก่อนทำคลิปแซะคนไทยทำไมอ่ะข้อแรกอืมต้องการพูดในฐานะมนุษย์คนหนึ่งแต่ทำคลิปแซะคนไทยทำไมก่อนอืมข้อแรกข้อที่สองคิดเหรอครับว่าคนเขมรไม่มีใครทำคลิปเยาะเย้ยทหารไทยเลยโคตรเยอะอ่ะมึงจะเอากี่คลิปล่ะมึงจะเอากี่ภาพล่ะมึงจะเอากี่ข้อความล่ะข้อความภาพข้อความแซะข้อความเยาะเย้ยเป็นพันๆเป็นหมื่นๆอืมแล้วมึงจะเอาอะไรกับแค่คนคนเดียวที่แค่เอาป้ายมาชูเพื่อให้พวกมึงรู้ว่าบ้านมึงมีทหารตุยนะในขณะที่ผู้นำบ้านมึงปิดหูปิดตามาตลอดว่าไม่มีใครตุยเลยทหารเขมรคือเอาอยู่คนไทยคือสู้ไม่ได้อืมเขาก็แค่สื่อสัญญาณให้พวกมึงรู้ว่าอ่ะมันมีนะมันตรงตามที่ผู้นำบ้านมึงพูดไหมอืมแล้วไงต่อแล้วก็ข้อสุดท้ายมึงรู้ได้ไงว่าเขาไม่ได้อยู่แนวหน้าเขาไปสร้างบังเกอร์ให้ทหารสร้างบังเกอร์ให้ชาวบ้านและเขาก็อยู่ในรัศมีของการโดน บี เอ็ม ยิงตลอดเวลาอืมมึงรู้แบบนี้แล้วมึงจะพูดไงต่อ
ใจ
สวัสดีค่ะ พี่ๆสวัสดีนะคะสวัสดีเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ channel นะคะ พี่ๆฝากคะเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะอ่ะพี่ๆฟังเอ่อดูสาวเขมรพูดแล้วเนาะหนูฟังจากการที่เขาพูดอ่ะ อืมเขาเคยมาอยู่ประเทศไทย แล้วทำไมไม่รู้นิสัยคนไทย งงไหมคะพี่พี่ๆคือหนูงงมาก คือเขามาอยู่ประเทศไทยเออเขาก็บอกว่าเนี่ย คนไทยค่อนข้างที่จะรู้จักเขาพอสมควร เยอะพอสมควร อืมเขาก็พูดไทยชัดมากๆเลย ชัดกว่าหนูอีกนะคะ คือเขาน่าจะอยู่ประเทศไทยหลายปีมากๆ แล้วทำไมคุณไม่รู้นิสัยคนไทย แล้วไปบอกว่า อืม การเริ่มสงครามเนี่ย แบบอินฟูแบบชอบแบบมาแชะหรือว่ามาพูดเกี่ยวกับทหารเขมรที่แบบคนที่ได้ตุยไปแล้ว อือหือคือเดี๋ยวก่อนนะสาว คุณเข้าใจผิดอะไรไหม ไม่ได้มีแค่ คนไทยนะ ที่พูดคนเขมรก็พูดอินฟูเขมรเยอะมากๆอย่างเช่นที่เขาเอ่อพี่เขาบอกเนี่ยอยากให้แคปวิดีโอทุกวิดีโอทุกเอ่อรูปภาพมาไหม แม้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่รูปภาพเหยียบธงชาติไทยน่ะ เออเอาอะไรมาพูดว่าประเทศไทยเนี่ยไปแชะทหารของคุณที่ตุยไปแล้ว คุณไม่รู้หรอว่าอินฟูเขมรหลายมากๆที่ชอบมาแชะเอ่อทหาร ไทยที่ได้เอ่อเอ่อตุยเหมือนกัน อืม คุณรู้หรือว่าทำเป็นไม่รู้ทำเป็นตาบอดแบบไม่รู้อะไรเลยเหรอสาว ทั้งๆคุณน่าจะรู้อยู่เต็มอก อินฟูเขมรเนี่ยยิ่งกว่า คนไทยอีกนะคะ คืออินฟูเขมรเนี่ยทำทุกทางทำทุกสารพัดสารพัดสุกดิบอะเออให้แบบ คนคนไทยนี่เกลียดทำให้คนไทยเนี่ยออกมาด่าอืม เขาทำให้กระทั่งอธงชาติน่ะ ไปแขวนตรงมอเตอร์ไซค์แล้วก็เขาก็ขี่ไปหรือว่าสอนเด็กๆให้รู้จักเกียรติประเทศไทย โอ้โห คือได้ดูที่เขาพูดแล้วได้ฟังแล้วรู้สึกว่า เขาไม่น่ามาอยู่ประเทศไทยเลยนะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ประเทศไทยหรือหรือเปล่านะคะพี่ๆแต่ถ้าอยู่ก็คือให้ออกไปเลยก็ยิ่งดี ถ้าคุณไม่เข้าใจนิสัยคนไทยหรือว่าไม่รู้นิสัยคนไทย ก็ไม่ต้องอยู่เมืองไทยแล้วล่ะ นึกว่าจะมาพูดแบบเออ ดีๆแต่ที่ไหนได้หาว่าเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ย ไป ล้อเล่นกับคนที่ได้ตุยไปแล้วอืม บอกไว้ก่อนเลยนะสาวการที่เอ่อทุกคนมาอยู่ประเทศไทยนี่น่าจะรู้นิสัยคนไทยเนาะคนไทยเนี่ยเขาให้เกียรติ ทุกชีวิตอยู่แล้วเขารู้ ว่าอันไหนควรให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติ อันที่ว่าทหารเขมรที่ตุยไปแล้วเนี่ยมันไม่ควรให้เกียรติเออ มันอีโก้สูงทหารเขมรเนี่ยแบบ แล้วไงอ่ะจะมาโทษฝั่งไทยไม่ได้นะ ไปโทษผู้นำคุณ อันที่จริงไม่ได้เกี่ยวกับฝั่งไทยเลย อวดดีอวดเก่ง เพราะว่า ประเทศคุณเนี่ยสร้างสงครามเนี่ยไม่ใช่มีแค่ประเทศไทย รอบตัว ถ้ามีครั้งที่สามอีก บอกก่อนเลยนะขอเตือนเลยนะคนไทยจะไม่เอาแรงงานเขมรแม้แต่คนเดียวไว้ก็ไม่เอาเลยนะถ้ามีครั้งที่สามนะอันนี้คนไทยเขายังให้โอกาสคนไทยเข้าใจดี คนไทยแบบเออก็สงสาร เห็นว่าประชาชนนี่ไม่เกี่ยว ผู้นำเนี่ย มันทำได้ประชาชนคนไทยเห็นไหมคนไทยเขายังแยกแยะเลย พูดแล้วมันก็น่าเจ็บใจแทนนะคะพี่ๆคืออยู่ไทยตั้งนานแต่ไม่รู้นิสัยคนไทยหนูก็งงมากๆเลย สาวคุณอยู่ประเทศไทยตั้งนานเนาะคุณต้องให้เกียรติคนไทยให้เกียรติแผ่นดินของเขาคุณมาอาศัยอยู่หาเงินเนี่ย ทุกบาททุกสตางค์เนี่ย กิน กินกินอยู่อยู่สุขสบายนี่ก็เพราะเมืองไทยประเทศไทยใครจะคิดอะไรก็ช่างเฮ้ย เธอน้องน้องการ์ตูนเข้าข้างคนไทยเยอะไปหรือเปล่า ไทยมีอะไรดีเหรอทำไมไปเข้าข้างคนไทยขนาดนั้น คือเรามาอยู่ด้วยตัวเอง ทุกคนอยู่ด้วยตัวเองจะรู้ถ้าคนไหนไม่เคยอยู่จะไม่รู้เลยว่าประเทศไทยเป็นยังไง ขนาดบางคนนะคะเขาไม่เคยอยู่เขายังรู้เลยว่านิสัยคนไทยดีขนาดไหน เออแต่กับเขมรสาวเขมรเนี่ยอยู่ตั้งหลายปีแล้วบอกว่าคนไทยนี่รู้จักเขาตั้งเยอะแยะแต่ทำไมคุณไม่รู้จักนิสัยคนไทย มันแปลกไหมคะพี่ๆนี่แหละค่ะ น้ำตาจระเข้ของเขมรในหลายคนที่ออกมาไม่ใช่มีแค่อินฟูเขมรเนี่ยสาวเขมรคนนี้ก็เริ่มแล้ว เชื่อไหมคะพี่ๆเห็นได้หลายคลิปเริ่มออกมาเริ่มออกมาทยอยออกมาเออ นะคะ บางคนก็ว่าอุ้ยสาวยูทูบเบอร์เนี่ยสาวลาวเนี่ย มาเกี่ยวอะไรกับประเทศไทยกับประเทศเขมรปล่อยให้ประเทศไทยกับประเทศเขมรทะเลาะกันเอง คนนอกไม่ไม่ต้องมาเกี่ยวไม่เกี่ยวได้ยังไงคืออันนี้เป็น เอ่อเป็นแรงงานประเทศไทยนะเป็น เขาเรียกอะไรเป็น เป็นญาติกับประเทศไทยเออจะไม่เกี่ยวได้ยังไงเราต้องปกป้องญาติเราสิ เรารักประเทศไทยเราก็ต้องอยู่ฝ่ายประเทศไทยอยู่แล้วจะให้ไปอยู่ฝ่ายเขมรมันก็ไม่ไม่ใช่ปะ แล้วพี่ๆล่ะคะคิดเห็นว่ายังไงส่วนตัวหนูแล้วรู้สึกว่าสาวเขมรท่านเนี้ย ไม่รู้จักนิสัยคนไทยแล้วก็ไม่มีความกตัญญูในแผ่นดินไทยเลยทั้งๆพูดออกมาเองว่าเคยอยู่ประเทศไทยอืม นี่แหละค่ะพี่ๆคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ เนาะโอเคค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวนะคะพี่ๆก็เวลาประมาณสี่โมงเนาะจะห้าโมงแล้วค่ะพี่ๆวันเสาร์ค่ะนะคะพรุ่งนี้ก็น่าจะมีใครหลายๆคนหยุดเนาะอืมโรงงานทุกโรงงานน่าจะหยุดค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย